ทอดปอเปี๊ยะจากยูเดนบวกจ้า มาซอยงานน้องรัดวันเกิด แต่
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ เนี่ยแม่ค้าส้มตำนะคะ เนี่ยน้องนุ้ย
พี่ถ่าย ถ่ายคลิป จ้ะ
เดี๋ยว เอาน้อง มีอีกอันเนี้ยแต่ว่าเอามาแค่นี้ก่อนเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเขาจัดการเลี้ยงรัดไปหาอย่างอื่นไปเถอะน้องไป
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวเขาทำเองเขารู้อยู่หรอก
ขูดเดี๋ยวหาอยู่
ในครัวนี่ยกให้พวกพี่เถอะเดี๋ยวพวกพี่หาเอง
พี่โอเคถูก อ๋อสับเอาอันนี้ที่ปอกที่ขูดมี
หรือจะใช้อันนี้ล่ะขูดได้ไหม
สับเอาก็ได้
สับ
ทอดแล้วค่ะสวย
มีดอยู่ตรงเนี้ยนะ
สวยเหมือนคนทอดเลยนะคะ สวยเหมือนคนทอดเลย
ให้พี่เอาออกไปก่อนได้ไหม เผื่อทีนะ
อ่ะเอาไปเถอะคุณพี่ไป
ขอบคุณมากพี่น้อย
เขาถนัดว่าพี่ ก็ปล่อยให้เขา เขาถนัดคำว่าพี่แล้วก็ปล่อยเขา
อ้าว ไม่ใช่พี่เหรอพี่
ไม่รัดเพิ่ง53เอง รัดเขาเพิ่ง53เอง พี่60แล้วเนาะ
อ๋อเขาแบบเพลินพูดไง
เขาไม่เวลาคุยเขาจะถนัด ทุกคนเขาจะพูดน้องหมดไง
อ่า
รัฐเขาจะพูด
เอ้ยในที่สุดก็มาเป็นแจ๋ว อุตส่าห์ใส่ชุดมาจานมา
เอ้าไม่มีชุดกันเพื่อนเหรอนุ้ย
ไม่มีค่ะ
เนี่ยโชคดีนะ
อยากได้เดี๋ยวเสื้อเปื้อน
ที่ได้ผ้าพันคอเขาคงมีแหละถามเจ้าของร้านเขา
ต้องมีอยู่แล้ว
มันต้องมี ยอมนะถ้าเปื้อนแล้วมันไม่สนุกนะนุ้ย เดี๋ยวแฟนนุ้ยจะว่านะ โอเคค่ะขอจบคลิป วิดีโอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ
กินเถอะกินเถอะ พี่น้อย
พี่น้อยค่ะ
จ้า
เอ้ยพี่ไม่ใช่พี่รัฐค่ะ